แกบเผานะครับมีประโยชน์ค่อนข้างที่จะหลายในมื้อนี้เราก็สิมาสาธิตวิธีการเผาแกบเพื่อเก็บไว้ใช้ในทางการเกษตรครับวิธีทำนะครับเราก็เริ่มจากการก่อไฟก่อนครับเติมฟืนเข้าไปหลังจากที่เราก่อไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สิเติมเปลือกบักพร้าวใส่ลงไปในเตาแล้วก็ขี้งัวเพื่อให้ไฟของเรานะครับติดอยู่ตลอดในช่วงนี้นะครับเราก็ค่อยให้ไฟของเราติดก่อนเราค่อยเอาแกบลงใส่ในหลุมสำหรับการใส่แกบเราก็เทลงไปเลยครับหลังจากที่เราเทแกบเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เป็นการเสร็จขั้นตอนการทำและนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่เราทำการเผาแกบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับแกบเผากองนี้นะครับผมใส่ระยะเวลาประมาณสิบสองชั่วโมงในการเผาก็สิได้ในลักษณะนี้ต่อไปเป็นการเก็บแกบดำเพื่อนำไปใส่งานนะครับเราสินำมาพักไว้ก่อนก็ได้นะครับเพื่อว่าให้แกบของเราเย็นก่อนซึ่งการนำไปใส่งานโรยบริเวณแปลงที่เราที่ทำการปลูกผักก็ขึ้นอยู่กับขนาดของแปลงที่ซอยในเรื่องของการเฮ็ดให้ดินของเรานะครับมีความโปร่งล้วนซุยเก็บรักษาความชุ่มชื้นให้กับดินได้เป็นอย่างดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมีธาตุอาหารที่จำเป็นต่อพืชสิเฮ็ดให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับการเฮ็ดแกบเผาไว้ใส่เองเป็นการซอยลดต้นทุนในเรื่องของการเฮ็ดการเกษตรจากการที่ผมเฮ็ดแล้วก็ทดลองเบิ่งแล้วถือว่าได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตรครับในมื้อนี้สิมาสาธิตวิธีการเฮ็ดแกบเผาครับแกบเผานะครับก็คือการนำเอาแกบดิบมาทำการเผาซึ่งประโยชน์ของแกบเผาก็สิมีประโยชน์ค่อนข้างที่จะหลายในเรื่องของการเฮ็ดให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดีในมื้อนี้เราก็สิมาสาธิตวิธีการเผาแกบเพื่อเก็บไว้ใช้ในทางการเกษตรครับสำหรับวัสดุอุปกรณ์ครับแกบดิบหนึ่งกระสอบก็สิมีอุปกรณ์ก่อไฟพวกฟืนเปลือกบักพร้าวหรือว่าขี้งัวแห้งครับต่อมาก็สิเป็นเตาที่เราเฮ็ดจากปี๊บขนมเก่าเราก็ทำการเจาะรูสำหรับวิธีเฮ็ดเราก็ทำการเตรียมหลุมก่อนขนาดห้าสิบคูณห้าสิบลึกประมาณสามสิบเซนครับซึ่งหลุมตัวนี้นะครับก็สิซอยในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะครับเวลาเราเผาแกบแล้วเราบ่ได้อยู่ไฟติดแล้วมันก็สิบ่ลุกลามไปบริเวณรอบข้างหรือผู้ใดบ่ขุดหลุมก็สามารถเผาบริเวณพื้นราบเลยก็ได้เราก็เริ่มจากการก่อไฟก่อนครับเอาเตาที่เป็นปี๊บใส่ลงไปในหลุมก่อนให้วางอยู่กึ่งกลางหลุมจากนั้นเราก็ทำการจุดไฟเติมฟืนเข้าไปนะครับ หลังจากที่เราก่อไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สิเติมเปลือกบักพร้าวใส่ลงไปในเตาแล้วก็ขี้งัวเพื่อให้ไฟของเรานะครับติดอยู่ตลอดแล้วก็บ่เผาไหม้เร็วผู้ใดบ่มีบ่ใส่ก็ได้นะครับใส่เฉพาะฟืนก็ได้ ในช่วงนี้นะครับเราก็ค่อยให้ไฟของเราติดก่อนเราค่อยเอาแกบลงใส่ในหลุมสำหรับการใส่แกบเราก็เทลงไปเลยครับบ่ต้องย่านว่าไฟดับหลังจากที่เราเทแกบเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เป็นการเสร็จขั้นตอนการทำต่อไปก็รอเวลาให้แกบมันเผาไหม้หมดก่อนในระหว่างที่เราทำการเผาอยู่นี่นะครับเราก็มาสังเกตว่าไฟข้างในมันติดอยู่บ่โดยสังเกตมันสิมีควันขึ้นบริเวณกองแกบของเราครับเราก็สิใช้ระยะเวลาในการเผาประมาณสิบสองชั่วโมงเราก็สิได้เป็นแกบเผาถ้าเราเผาไปโดนก็นั่นมันก็สิกลายเป็นขี้เถ้านะครับแกบเผาของเราก็สิกลายเป็นสีขาวมันก็สิบ่ยังคงเป็นเม็ดเขาหรือว่าเปลือกเขานะครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่เราทำการเผาแกลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับแกลบเผากองนี้นะครับผมใช้ระยะเวลาประมาณสิบสองชั่วโมงในการเผาก็สิได้ในลักษณะนี้ต่อไปเป็นการเก็บแกลบดำเพื่อนำไปใส่งานนะครับขั้นตอนแรกเขาก็ทำการรดน้ำก่อนนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าแกลบของเขาบ่มีความร้อนแล้วจากนั้นนะครับเขาก็ทำการเอาปิ๊บตัวนี้นะครับออกออก เขาก็ใส่ จอบ กดขึ้น เขาสินำมาพักไว้ ก่อนก็ได้นะครับเพื่อว่าให้แกลบของเขา เย็นก่อน ตัวนี้นะครับเป็นแกลบที่ผมเผาจำนวนหนึ่งกระสอบก็สิได้แกลบเผาอยู่ประมาณครึ่งกระสอบสำหรับวิธีการนำแกลบเผาไปใส่งานนะครับหลังจากที่เราเผาเสร็จเรียบร้อยเราก็ยังบ่ต้องนำไปใส่งานเลยนะครับเพราะว่าในแกลบเผาก็สิมีความเป็นด่างสูงเราควรที่ทำการรดน้ำก่อนหรือว่านำไปแช่น้ำก่อน ถ้านำไปผสมกับดินปลูกเราก็ควรที่ทำการหมักดินซะก่อนเพื่อให้ความเป็นด่างมันเจือจางก่อนนะครับการนำไปใส่งานครับปลูกพืชในกระถางเป็นส่วนผสมของดินก็คือหน้าดินหนึ่งส่วนแกลบเผาหนึ่งส่วนแล้วก็ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนอย่างละหนึ่งต่อหนึ่งซึ่งการนำไปใส่งานกับการโรยบริเวณแปลงที่เราที่ทำการปลูกผักก็ขึ้นอยู่กับขนาดของแปลง สำหรับการใส่ในการชำต้นกล้าหรือว่าชำพืชต่างๆเราก็ทำการนำเอาแกลบเผาตัวนี้นะครับไปผสมกับดิน ในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเพื่อให้ดินที่เราชำมีความอุ้มน้ำได้ดีรักษาความชุ่มชื้นให้กับกิ่งพันธุ์ที่เราชำลงไปได้เป็นอย่างดีครับสำหรับประโยชน์ของแกลบเผานะครับสีซอยในเรื่องของการเฮ็ดให้ดินของเรานะครับมีความโปร่งร่วนซุยมีน้ำหนักเบาสองก็คือซอยเก็บรักษาความชุ่มชื้นให้กับดินได้เป็นอย่างดีสามแกลบเผานะครับก็มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือมีธาตุอาหารที่จำเป็นต่อพืชก็คือธาตุซิลิกาแคลเซียมโพแทสเซียมซึ่งธาตุอาหารเหล่านี้นะครับก็สิเฮ็ดให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดีสำหรับแกลบเผาที่เฮาเผาเสร็จเรียบร้อยนะครับเฮาก็สามารถเก็บไว้ใช้งานได้โดนจนกว่าเฮาสิใช้เบิด สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่แกลบเผาถือว่าเป็นวัสดุสำคัญที่เกษตรกรนำมาใช้ในทางการเกษตรปัจจุบันแกลบเผาก็มีราคาค่อนข้างที่สูงการเฮ็ดแกลบเผาไว้ใช้เองก็เป็นการช่วยลดต้นทุนในเรื่องของการเฮ็ดการเกษตรอีกอย่างวิธีการเผาแกลบก็มีวิธีการเฮ็ดที่ง่ายเฮาก็สามารถเฮ็ดไว้ใช้เองได้สำหรับเกษตรกรผู้ใดสนใจนะครับก็สามารถนำเอาเทคนิคนี้ไปทดลองเฮ็ดเบิ่งได้จากการที่ผมเฮ็ดแล้วก็ทดลองเบิ่งแล้วถือว่าได้ผลดีครับ